สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ วันนี้ว่าพามาอยู่ในที่ กางเต็นท์นะคะ เรามาสัมผัสบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกจริงๆ มานอนในเต็นท์ นอนกลางดินกินกลางทราย มีกุ๊กมาด้วยนะคะ วันนี้มีเชฟติดรถมาด้วยหนึ่งคน เชฟกำลัง ทอดหมู
ถึงน้ำเกือบถึงน้ำตก
เห็นไหมคะ วันนี้มีหมูมา3 กิโล เชฟก็รับหน้าที่เลยนะคะ คนเดียวไปเลย3 กิโล รับหน้าที่
เอากระทะใหม่ไหมล่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเช็ค
หลายคนไม่ใช่ช่วงรออะ
อ๋อมีสองกระทะ
มีกระทะแต่มันน้อยนี่ไง
จะได้ไม่ต้องรอ
แต่ช่วงที่จะไปล่างไง
เราก็รักก็เราก็เบา เราเบาไฟก็ได้ไหม
ได้กระเป๋าไฟเอา
ไม่เป็นไรปิดแล้วก็จุด
นี่ค่ะ แต่ว่ามาอยู่ในป่านะคะ
ปิดแล้วก็จุดใหม่
ไม่ใช่จะได้ทันกันไง
บรรยากาศ
เดี๋ยวดูก่อน
ของว่าก็จะ เป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านน้อยสโนน้อยเรือนงามของไอ้ว่านะคะนี่สโนน้อยเรือนงามของไอ้ว่า วันนี้มีเพื่อนๆมาหลายคนนะคะ มากหน้าหลายตา เราก็จะมีความสุขกันในป่า
มันอันเล็กน่ะ
อะไรก็ได้สามอันได้
สองอัน อันนี้เอาไปก่อนไงช่วงเช็ดช่วงล่าง
เออช่วงรอ
แล้วก็มาเช็ดมาล่าง
เออ
ดีกว่าเปล่าๆไง
เออ ดีกว่ารอ เห็นไหมเชฟเก่งวันนี้มีเชฟมาด้วยนะคะ เราก็จะหายห่วง เรื่องอาหารการกิน เพราะเชฟบริการเราอย่างดี นี่ค่ะบรรยากาศ ตรงนู้นก็จะเป็นคุณพ่อบ้านนะคะ คุณพ่อบ้านเขากำลังย่างของกิน เรามีเชฟมาเราก็หายห่วงนะคะ เราก็จะมีความสุข แล้วก็จะมีความสุขของเรานะคะ สามหนุ่มวันนี้บ้านสามหนุ่มสามมุม บ้านสามหนุ่มสามมุมนะคะ วันนี้ลูกๆไอ้ว่าก็ไม่ติดสอยห้อยตามมานะคะ พวกเราก็จะมีความสุขกันอย่างนี้นะคะ ให้ดูบรรยากาศแต่ว่าให้ดูบรรยากาศที่ว่าจะนอนคืนนี้นะคะ อันนี้เป็นเจ้าของที่นะคะนี่บ้านสีแดงเป็นเจ้าของที่เจ้าของฟาร์ม ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำเป็นที่ล้างจานที่อาบน้ำ แล้วข้างนี้ก็จะเป็นที่นอนนะคะนี่ พวกรถนอนพวกเต็นท์นอนนะคะ แล้วบ้านหลังนั้นที่มีบ้านหลังเดียวนั้นเป็นบ้านเจ้าของที่นะคะ ให้ดูท้องฟ้านะคะ เมฆมันเพิ่งไปตะกี้นี้ฝนตกไปปล่อยน้อยหนึ่งนะคะ ประมาณ5 นาที นี่ค่ะ อันนี้เป็นสโนน้อยเรือนงามของไอ้ว่านะคะนี่ เพื่อนๆมาแล้วก็ดีใจอบอุ่นนะคะ คนไทยรักกัน ขับรถมาจากบ้านไอ้ว่าก็ประมาณ2 ชั่วโมงนะคะ2 ชั่วโมงมาถึงที่นี่ บรรยากาศรอบตัวจะเป็นอย่างนี้นะคะ เขามีบริการดีนะคะนี่ อันนั้นคือถังเบียร์นะคะ มันเป็นบาร์ ถังเบียร์ที่เขาจะขายในคืนวันศุกร์แล้วก็คืนวันเสาร์ เป็นบาร์ขายเบียร์ มีดนตรีสด คืนนี้กับคืนเมื่อวานนะคะ ความสุขของคนทำงานนะคะ เราทำงานมาเหนื่อย เราต้องพักผ่อน นี่ค่ะ เชฟนะคะ เชฟแต่งตัวแหมนุ่งทับสวยงามนะคะ เชฟซิ่งมากเลยเชฟ นี่ค่ะบรรยากาศเป็นอย่างนี้นะคะ รอบๆตัวจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าเอาลำโพงคาราโอเกะมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลองรำทำเพลงตามสไตล์ของเรานะคะ นี่ค่ะ วันนี้แดดดีนะคะ แดดดีทั้งวันเลย แต่ตอนนี้มันเป็นเวลา2 ทุ่มนะคะ2 ทุ่ม แต่ว่าที่ไอซ์แลนด์นี่มันจะไม่มืดนะคะ2 ทุ่มก็จริง แต่ฟ้ามันยังแจ้ง มันจะแจ้งตลอดทั้งวันทั้งคืนนะคะ ตอนนี้เป็นดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืน ช่วงเวลาพระอาทิตย์เที่ยงคืน พระอาทิตย์จะไม่ตกดินนะคะ มันจะตกปุ๊บแล้วมันจะขึ้นมาเลยนะคะ ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ไอซ์แลนด์จะไม่มืดนะคะ ตอนนี้ แจ้งตลอด 24 ชั่วโมง นี่ค่ะ บรรยากาศสะอาดเห็นไหมคะ ถึงเราจะอยู่ในป่า แต่เราก็สะอาด เราเสียค่าที่นอนนะคะ นิดหน่อย ค่าบริการเก็บขยะ ค่าห้องน้ำนิดหน่อยนะคะ แต่เรามาปลอดภัยนะคะ ไม่มีขโมยแล้วก็ไม่มีพวกวัยรุ่นหรืออะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่ามันจะมีแต่คนโตเนาะ จะมีแต่คนโตมีแต่ครอบครัว ข้างหลังนี้นะคะ นี่จะเป็นคลอง ข้างหลังนู้นนะ ตรงต้นไม้นู่นนะ เป็นคลอง เป็นคลองน้ำ เป็นลำคลอง ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นสนามเด็กเล่นสนามฟุตบอลนะคะ ถ้าเด็กๆมาเขาก็จะไปวิ่งเล่นกันตรงนู้นแหละ นี่ค่ะ แต่วันนี้ลูกๆแปลว่าไม่ติดสอยห้อยตามมาเลยนะคะ ไม่มีใครตามพ่อตามแม่มาเลย อยากจะให้ดูฟ้า แสงมันพยายามส่องลงมานะคะ แสงแดดมันพยายามส่องผ่านเมฆลงมา ให้ดูบรรยากาศแบบชนบทนะคะ2 ชั่วโมงจากเมืองหลวงนะคะ ขับรถ2 ชั่วโมงจากเมืองหลวง ชนบทจริง ๆ นะคะ ในบ้านฟาร์ม แต่เขาเปิดให้เป็นที่กางเต็นท์นะคะ คนที่อยากมาสัมผัสบรรยากาศชนบทกางเต็นท์นะคะ สามารถเช่ารถนอนนะคะ แล้วขับรถทั่วประเทศไอซ์แลนด์ได้ มันปลอดภัยนะคะ แล้วที่กางเต็นท์เนี่ยเขาก็จะมีบริการน้ำไฟ ห้องน้ำดีมากเลยนะคะ แล้วที่ตรงนี้ที่ว่าตรงนี้มันอยู่ใกล้กับถนนใหญ่ทางหลวงหมายเลข1นะคะ อยู่ใกล้ทางหลวงหมายเลข1ขับรถประมาณ 15 นาที เราก็ออกไปถึงถนนทางหลวงหมายเลข1แล้วนะคะ มันก็จะมีช็อปมีซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ทุกอย่างที่เราขาดเหลือเราก็วิ่งไปซื้อได้แป๊บเดียวนะคะ ขับรถแป๊บเดียว 10 นาทีก็ถึง มันเลยสะดวกนะคะ คนก็เลยชอบมาตรงนี้นะ บรรยากาศ ให้ดูถังเบียร์ดิ ถังเบียร์เยอะมาก ขายดีมาก ถังเบียร์เยอะมาก ขายดีมาก เชฟทุ่มเทสุดๆนะคะเนี่ยเชฟ ทุ่มเทสุดๆเลย เดี๋ยวเราจะได้กินหมูย่าง หมูย่างนะคะ
บอกว่าคอนเสิร์ตมีหมอลำมาโอ้ยหากวงเว้ย
ดูเชฟ เชฟย่างหมู
งานนี้มากับสิริพรนะจ๊ะ
โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ